10 อันดับเศรษฐีไทยประจำปี 2564 จากรายงานของนิตยสาร Forbes Thailand เปิดเผยทำเนียบมหาเศรษฐีของประเทศไทยประจำปี 2564 โดยภาพรวมสะท้อนให้เห็นว่าใน 10 อันดับแรกของมหาเศรษฐีเมืองไทยนั้น ทุกอันดับมีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ตาม และนี่คือ 10 อันดับเศรษฐีเมืองไทยประจำปี 2564 อันดับที่ 10 นายชูชาติเพชรอำไพประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน และคุณดาวนภาเพชรอำไพกรรมการผู้จัดการมีมูลค่าทรัพย์สิน 9.42 หมื่นล้านบาท อันดับที่ 9 นายประจักษ์ตั้งคารวะคุณ ประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัท TOA Paint ประเทศไทยจำกัดมหาชน มีมูลค่าทรัพย์สิน 100,000 ล้านบาท อันดับที่ 8 นายแพทย์ประเสริฐปราสาททองโอสถ ประธานคณะผู้บริหารและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่กลุ่มกรุงเทพดุสิตเวชการ และเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เช่น โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลพญาไท โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.02 แสนล้านบาทกันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 นายสมโพธ อาหุไนยประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ผู้ผลิตพลังงานทดแทน มูลค่าทรัพย์สิน 1.03 แสนล้านบาท อันดับที่ 6 ตระกูลโอสถานุเคราะห์ เจ้าของกลุ่มบริษัทโอสถานุเคราะห์ ธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลัง M150 และธุรกิจขายเครื่องอุปโภคบริโภคที่เก่าแก่ของประเทศไทย อย่างโอสถสภา มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.09 แสนล้านบาท อันดับที่ 5 คุณสารัตน์ รัตนาวดี กรรมการ รองประธานกรรมการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน มหาเศรษฐีด้านพลังงาน มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.79 แสนล้านบาท อันดับที่ 4 ตระกูลจิราธิวัฒน์ กลุ่มธุรกิจเครือเซ็นทรัลครองอันดับที่ 4 มีมูลค่าทรัพย์สินรวม 3.64 แสนล้านบาท อันดับที่ 3 นายเจริญสิริวัฒนภักดี จากลูกชายพ่อค้ารถเข็นในกรุงเทพ สู่เจ้าของธุรกิจไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และรวมไปถึงเครือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีมูลค่าทรัพย์สิน 3.98 แสนล้านบาทกันเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ได้แก่ นายเฉลิมอยู่วิทยาและครอบครัว เฉลิมอยู่วิทยาเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังระดับโลกอย่างกระทิงแดง มีมูลค่าทรัพย์สินรวม 7.69 แสนล้านบาทกันเลยทีเดียว และอันดับที่ 1 มหาเศรษฐีเมืองไทย จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจะเป็นของพี่น้องตระกูลเจียรวนนท์ที่มีมูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า 9.48 แสนล้านบาท โดยธุรกิจหลักของตระกูลเจียรวนนท์คือกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP กลุ่มบริษัทธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่ บริหารงานโดยตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ด้วยมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นถึง 9.48 แสนล้านบาท ที่ยังครองตำแหน่งเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยไว้ได้อีกครั้ง และนี่คือ 10 อันดับเศรษฐีเมืองไทยที่ร่ำรวย อู้ฟู่ไม่รู้ว่าทำบุญมาด้วยอะไร รับชมและชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ